มาเดินถนนคนเดินไชน่าทาวน์ โยโกฮามะ พ่อใหญ่อยู่ไสโวแม่นหลงทางกันแล้ว <laughs> ย่างดวกดวกมาแม่นมานำบ่มานำเสย ไปไสบุ <laughs> กลับขึ้นไปหากัน <laughs> ว่ามันย่างนำก้นกันมาจั่งใดยังค่อยเสีย <laughs> ไชน่าทาวน์ค่ะไชน่าทาวน์ Japan Japan ไชน่าทาวน์โยโกฮามะ บรรยากาศ โอ้ดัน <laughs> ว่าแต่ไส <laughs> หลงกัน Where are you going? I not see you. <laughs> โอเค <laughs> หากินข้าวค่ะ